ชมพู บีสองแสด บีสาม เขียว ต่อไปบาสเกตบอล แป๊บ อ่าชายมอต้น อ่าชายมอต้นหนึ่งเอ เขียว บีสอง แดงสาม ชมพู หนึ่งบี แสดสองบี น้ำเงินสามบี เหลือง ต่อไปหญิงมอต้น ใช่มีเนาะ ประชาชน วิ่งเร็วสายชาร์จคอมไม่เลยละอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะ
เอ่อลองสรุปผลการประชุมให้ฟังหน่อยครับ
บาสเกตบอลหญิงมอต้น
อ๋อตอนตอนนี้กำลัง
หนึ่งเอ
จับฉลาก
เอ๊ะไม่พูดกับฉลากมีกีฬาอะไรบ้าง
เขียว สอง
อ๋อกีฬาเหรอคะมีโอ้สักครู่นะคะ
น้ำเงินสาม เหลือง
อาช่วยกันพูดให้หมดให้ครบ
กีฬามีทั้งหมดเจ็ดรายการค่ะ
บี ชมพูหนึ่ง
อ่ะเอาพูดให้ฟัง
สองแสด สามแดง
กีฬามีฟุตซอลนะคะฟุตซอลจะแบ่งเป็นสี่
ต่อไป
สี่รุ่นก็คือมต้นชายหญิงมปลายชายหญิง
ชายมปลาย
ครับ
อ่าส่วนวอลเลย์บอลก็เหมือนกันค่ะมต้นปลายชายหญิงเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ต่อไปก็บาสเกตบอลแบ่งเหมือนกันค่ะ
คณะสีเหลือง
ฟุตซอลแบ่งเหมือนกันตะกร้อ เปตองแบ่งเหมือนกันแต่ว่าพิเศษตรงนี้ก็คือเปตอง
อ้าว ชายมปลายหนึ่งเอเขียวสอง
เอ้ยไม่ใช่ table tennis ค่ะหรือว่าปิงปองจะแข่งแค่น้องมหนึ่ง
น้ำเงินสาม
ชายกับหญิงเท่านั้นค่ะแล้วก็
โอ้ สามงงเลยเบอร์เลยล่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของปีที่แล้วสนุกมากก็
หลายพวกบีหนึ่งแสดบีสอง
อ่า sport dance ค่ะ
มีไหม
เหลือง
มีค่ะปีนี้มีเป็นสีละหนึ่งทีม
จำสีเจ้าของนี่ละ แดงสาม
ทีมละไม่เกินยี่สิบคน
อ๋อเบอร์หญิงมปลาย
แล้ว มีกองเชียร์ไหม
กองเชียร์ปีนี้มีค่ะมีสแตนเหมือนเดิมแต่ว่าจะลด อ่าลีดเราจะใช้เป็น
เรียนเด็กแผลพละ
ชุด สี เด่นไม่ว่าไม่เหมือนเป็นการประหยัดงบประมาณ
แผลพละสีเงินสองลูก
ปีนี้
เอาแต่งเองทำเองหรือขนาดไหนยังไง
อ้าว หนึ่งเอหญิงมปลาย
เอ่อ เขากำหนดให้เป็นเสื้อสีกางเกงหรือว่าพ็อปอะไรอย่างนี้
น้ำเงินสอง แดง
สร้างสรรค์มาเลย
อืมแต่ว่าไม่
แดงสาม
ไม่ไม่มือหวาเหมือนทุกๆปีค่ะ
เหลืองสี่เอ้ยบีหนึ่ง
อืมเป็นการลดประหยัด
เป็น
แสด
ค่ะ
บีสอง
ก็ตอนนี้กำลังเสร็จว่ามีกีฬามีกี่ประเภทนะ
เขียว บีสาม
เจ็ดค่ะเจ็ด
ชมพู
มีอะไรบ้างกีปีตองฟุตซอล
มี เปตองฟุตซอลวอลเลย์บอล
เปตองฟุตซอล
วอลเลย์บอล
บาส
อ่าชาย
บาส แล้วก็ตะกร้อ ปิงปอง แล้วก็ sport dance ค่ะ
อืม sport dance
เจ็ดเจ็ดรายการ
แล้วกันแล้วก็แข่งกองเชียร์ล่ะ
กองเชียร์แข่งค่ะ
เป็นแปดเนาะ
แล้วก็จะมีเอ่อเหมือนเดินขบวน
พาเลท
เหมือนเดิม
เดินอีกเหรอ
เดินค่ะเดินน่าจะ
เดินไปไหน
คะ
แข่งที่เรียนไม่ใช่เหรอ
ก็ก็มีเดินขบวนมาค่ะก็เหมือนปีที่แล้ว
เดินไปนู่นหรือเดินตรงนี้ สนามไหนเออใช้สนาม
อันนี้ยังยังไม่
บีหนึ่ง
โอเคครับ
ชมพูสอง
ในการใน
อาจารย์จะเอา
แดงสาม
โอเคครับ ถูกต้องเรียบร้อยสมบูรณ์เนาะตอนนี้กำลังจับฉลากอยู่ใช่ไหม
ครับ
แบ่งสายกัน
ทำหน้าที่ต่อ ได้เวลาไปตัดสินกีฬาแล้ว ไปแล้ว
ครับ